สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำคมวันนี้ พนักงานลาออกจากผู้จัดการไม่ใช่ลาออกจากองค์กร นะ
ไม่ใช่ลาออกจากบริษัท ABC ไม่ใช่ลาออกเพราะบริษัท ABC ไม่ดี แต่เป็นเพราะผู้จัดการนายกนายขอนายคอ
ใช่ครับ
อ้าวเป็นงั้นนะครับ
นะ ที่มาของคำพูดนี้มาจากหนังสือชื่อ First Break All the Rules นะครับ หนังสือเล่มนี้เขาไปสำรวจดูว่าผู้จัดการเก่งๆทั่วโลกเนี่ยทำอะไรแตกต่างกับผู้จัดการธรรมดานะแล้วจากผลสำรวจอันนี้เนี่ยเขาก็พบว่าที่จริงแล้วเวลาคนลาออกจากองค์กรเนี่ย คนบอกว่า เริ่มแรกเลยมาทำงานองค์กรนี้เพราะว่าชอบบริษัทนี้ดีมีชื่อเสียงนะ ผู้บริหารเก่งนะครับพอมาทำแล้วพักหนึ่งถึงเวลาลาออกเนี่ยไม่ได้ลาออกเพราะชื่อขององค์กรไม่งั้นเราจะไม่เห็นคนลาออกจากบริษัทใหญ่ๆดีๆถูกไหมฮะ
อืมครับ
แต่พอไปถามเนี่ยคนลาออกเพราะว่าหัวหน้าโดยตรงของเขา
แต่ปากเขาบอกว่าไปเรียนต่อบ้างไปทำโน่นนี่นั่นไปหาโอกาสใหม่บ้าง
เออ ใช่ ถูกนะฮะ
จริงๆคือ
หัวหน้า
อ๋อ
นะครับคราวนี้ประเด็นสำคัญของคำคมนี้เนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่า หัวหน้าเนี่ยต้องเข้าใจว่าลูกน้องเนี่ย ต้องมีจิตวิทยาในการดูแลคน
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดคุณจะโปรโมทใครเป็นหัวหน้าเนี่ยต้องถามก่อนว่าเขาเก่งเรื่องคนไหม
อืม
หรือกรณีที่ดันโปรโมทมาแล้วไม่เก่งเรื่องคนเนี่ยก็ต้องรีบหาวิธีจัดการ บริหาร จิตวิทยาในการบริหารคน
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพนักงานก็จะลาออกจากหัวหน้าที่ไม่เก่งเรื่องคนนี่แหละ
อืม
คุณสรันเคยเห็นตัวอย่างไหมว่าเอ๊ะทำไมบางองค์กรที่ใหญ่ๆดีๆเนี่ยทำไมคนถึงลาออก
มีครับ <clears throat> แล้วก็เลยมีคำพูดคำหนึ่งครับว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ถูกโปรโมทขึ้นมาเป็นหัวหน้าเนี่ยจะเป็นคนที่ perform ดีในงานนั้นๆยกตัวอย่างเช่นเป็นพนักงานขายมือทองนะฮะตัวเลข
เก่งเออ
ฟุดฟู่นะฮะกระจาย
เออ
แล้วก็พอขึ้นมาเป็นหัวหน้าโดยที่ไม่ได้เพิ่มทักษะด้านการบริหารลูกน้องเนี่ย ก็เลยมีคำพูดกันว่าเราสูญเสียพนักงานเก่งๆคนหนึ่ง
ครับ
แล้วเราได้หัวหน้าห่วยๆมาอีกคนหนึ่ง
ใช่นะ
นะฮะเสียสองเด้งเลยนะครับ
ถูกนะ
ครับครับ
นั้นก็เราก็ต้องเตรียมคนของเราว่าถ้าเราจะโปรโมทคนให้ขึ้นไปเป็นหัวหน้าคนเนี่ยอย่าลืมว่าเขามีจิตวิทยาในการบริหารคนหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดไม่เขาอาจจะทำให้พนักงานลาออกสูงก็ได้เพราะว่าพนักงานลาออกจากผู้จัดการไม่ใช่ลาออกจากองค์กรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ